ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับรุ่น พยัคฆ์มหาลาภรุ่นนี้นะครับเสก5 มีนาคม 2565นะครับอันนี้ก็มีไม่เยอะเนื้อนะครับไม่เยอะเนื้อ เริ่มจากเนื้อ นี่ก่อนละกัน นะครับอันนี้รายการที่18นะครับ18เป็นเนื้อ สามกษัตริย์ สามกษัตริย์ ให้ชมก่อน เนื้อสามกษัตริย์นะครับจำนวนการจัดสร้างเยอะไหมไม่เยอะนะฮะ จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะแต่กับผมก็มีไม่เยอะเหมือนกันนะครับไปเปิดในตู้มาเห็นนะครับก็เลยเอามาลงคลิปให้ทุกท่าน ได้ศึกษากัน สำหรับรุ่นนี้นะครับยานของหลวงปู่ศูนย์เนี่ยหลายๆคนนะครับคงจะเคยได้ยินคือยานท่านจะเกี่ยวกับพญานาค นะครับพญานาค เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง ยานท่านจะเกี่ยวกับพญานาคนะครับ โดยความเชื่อเรื่องพญานาคเนี่ยคือการนับถือพญานาคในฐานะสัตว์กึ่งเทพผู้พิทักษ์สายน้ำนะบันดาลความอุดมสมบูรณ์โชคลาภและคุ้มครองพระพุทธศาสนาโดยมีบทบาทต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่นแต่โดยรวมแล้วพญานาคก็เป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์อำนาจและความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ใครสายพญานาคสายเสือ มาดูกับผม นะครับด้านหน้าเหรียญนะครับ ผมให้ดูด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะเป็นองค์หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับนั่งสมาธิเต็มองค์ นั่งเสือสองตัวซ้ายขวานะครับเป็นเอกลักษณ์ของท่าน นะครับ แล้วก็มีพญานาคซ้ายขวา แล้วก็ยัน ด้านบนนะครับนี่ครับก็จะเป็นพระพุทธนะครับอยู่ด้านบนปลายเหรียญ ถือว่าเป็นลักษณะของเหรียญเสมา ก็ได้นะครับเหรียญหนึ่ง ถือว่าเป็นการออกแบบที่สวยงามมากเหรียญหนึ่ง ปัจจุบันพบหากันได้น้อยนะครับปัจจุบันพบหากันได้น้อย ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่มีพุทธศิลป์สวยงามด้านหลังก็จะเป็น พญานาคเกี่ยวกันนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับมีโค้ดด้านซ้ายนะครับมีเลขกำกับด้านขวา นะมีนะครับ จัดสร้างนะครับปี2564มาพุทธาภิเษกปี2565ครับ องค์นี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับท่านใดสนใจอยากบูชาก็มีราคาครับ มีราคาทักได้ ID Line 0812829968นะครับไปดูเนื้อต่อไป สำหรับเนื้อนี้นะครับกล่องเลข19นะครับอ๋อกับหัวนี่ครับพยัคฆ์มหาลาภ กล่องเลข19นะครับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้ออันปาก้า นี่ครับดูครับอัลปาก้าครับสวยๆวิ่งๆนะครับเหมือนเนื้อเงิน ครับ อ่ะมาคุยกันต่อ พูดด้วยเรื่อง พญานาค นะครับ พญานาคนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นการสร้างนะครับเพื่อแสดงความเคารพและเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนำโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผู้บูชานะครับอันนี้จะเป็นตำนานเรื่องเล่าในอดีตนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่สายจับพลังนะครับท่านก็จะรู้จักดีนะครับท่านก็ได้จับพลังวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนนะครับท่านก็บอกว่ามียานพญานาค ในวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนเยอะมากนะครับ หลายท่านนะครับคงได้ยินตำนาน ไม่ใช่ตำนานสิเนาะเกิดแล้วนะครับเกิดขึ้นแล้วเป็นพญานาคมา ขึ้นมากราบหลวงปู่สูนณแม่น้ำท่าจีนนะครับเป็นข่าว นะครับ กะเข้าไปดูได้นะครับมีข้อมูลอยู่ องค์นี้นะครับเนื้ออัลปาก้า สวยวานมีวิ่งปานเนื้อเงินนะครับ ลักษณะเลขโค้ดมาดูกันก่อนเนื้ออัลปาก้าเลขโค้ดโค้ดนะครับอยู่ทางมุมล่างซ้ายเลขกำกับอยู่มุมล่างขวาอันนี้คือในส่วนของเนื้ออัลปาก้าสวยงามนะครับไม่ธรรมดา นะครับนั่งเสือสององค์พญานาคซ้ายขวาพระพุทธด้านบนนะครับด้านหลังก็มีพญานาค เนื้อต่อไป กล่องนี้นะครับเป็นเนื้อสัตตะโลหะถ้าว่าพูดถึงสัตตะโลหะก็เป็นการนำแร่ นะครับ7 ชนิด มารวมกัน นะครับเบญจนี่5สัตตะนี่7นวะนี่9นะครับ อันนี้เป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับ ดูผ่านถุงมันเว็บๆดูเหรียญจริงเลยดีกว่า ดูนะครับวางใส่กล่องให้ดูก่อน นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับ ราคาแรงไหมอาจารย์ป้อมไม่แรงนะครับกับผมก็มีไม่เยอะราคาไม่แรงหลักร้อยหลักร้อย นะครับสวยงามนะครับปันเนื้อทองคำเนื้อสัตตะโลหะจะออกสีส้มๆหน่อยนะครับจะไม่เหลืองเหมือนฝาบาท นี่ กับผมก็มีไม่กี่องค์หรอกนะครับตำแหน่งโค้ดมุมล่างซ้ายตัวเลขมุมล่างขวา นี่ตำแหน่งโค้ด ท่านใดอยากบูชานะครับมีนะครับก็ บางเนื้อนะครับผมก็ยังมีเป็นแพ็กซีลกล่องเดิมอยู่ นะครับ เนี่ย บางเนื้อนะครับก็ยังเป็นแพ็กซีลกล่องเดิมอย่างนี้อยู่นะครับ บางเนื้อก็แกะแล้วนะครับก็ท่านใดสนใจบูชาก็ ว่ากันไปนะครับนี่ ลำดับต่อไปนะครับสัตตโลหะเสร็จแล้วนะครับเนื้ออะไรต่อนี่เนื้อนวะ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะต่อ9รอบ นะครับสำหรับเนื้อนวะต่อ9รอบ บอกเลยว่าสร้างน้อยมาก สร้างแค่59องค์ ครับ สร้างแค่59องค์เท่านั้น ราคาก็ประมาณนึงนะครับสร้างน้อยนะครับหายาก ตามตำรานะครับตามตำราเนื้อนวะโลหะนะครับก็ถือว่าเป็น แร่ที่รวมกัน9ชนิดนะครับมีฤทธิ์ แม้ยังไม่ได้ปลุกเสกนะครับนี่ด้านหน้านะครับก็จะมีนวะโลหะนะครับมีต่อ9รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9ด้านบนนะครับตรงพระพุทธ ถือว่าเป็นเนื้อที่สวยๆนะครับช่ำๆนะครับนวะ ตำแหน่งเลขโค้ดนะครับก็จะมีโค้ดด้านซ้ายล่าง เลขกำกับด้าน ขวาล่างนะครับ ล่างขวากันล่างขวา สนใจก็ทักมา ลำดับต่อไป องค์นี้รู้สึกน่าจะมีอยู่องค์เดียวครับเนี่ย องค์นี้นะครับน่าจะเป็นเนื้อ อัลปาก้า โอ้ไม่ใช่สิ อัลปาก้าหรือทองทิพย์ วางให้ดูก่อน ตัวนี้น่าจะเป็นทองทิพย์ลงยา ครับเป็นเนื้อทองทิพย์ ลงยาเขียวหน้ากากทองทิพย์ แต่นี้ดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียว หน้ากากอัลปาก้า สวยงามครับลงยาสวยงามมากเห็นไหมฮะ พญานาคก็ดูมีชีวิตชีวานะครับเสือก็มีชีวิตชีวา องค์นี้มีเหรียญเดียวนะครับกับผมนะครับมีเลขโค้ดด้านมุมล่างซ้ายนะครับเลขมุมล่างขวา นะครับ นี่ เนื้อฝาบาทลงยาเขียวหน้ากากอัลปาก้า กับผมมีองค์เดียวนะครับมีราคา สายเสือสายพญานาคนะครับเห็นรุ่นนี้นะครับสวยงามมาก พยัคฆ์มหาลาภ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้นะครับรู้สึกจะเป็นเนื้อ เงินยวง เงินยวงนะครับเนื้อเงินยวง อะไรคือเงินยวง หลายๆคนรู้จักไหมน้อง หลายๆคนนะครับยังไม่รู้จักนะครับเงินยวงคืออะไร เงินยวงก็คือ เงินบริสุทธิ์ที่ หลอมเหลวนะครับที่มีสีขาวผ่องเป็นมันวาว หรือเรียกสีขาวผ่องคล้ายสีเงินนะครับ ยวงว่าเงินยวง ในบางบริบทนะครับแร่เงินยวงหมายถึง แพทเลเดียมซึ่งเป็นโลหะ ทรานซิชันนะครับหายากสีขาวเงินคล้ายแพลตินัม นอกจากนี้เงินยวงนะครับยังเป็นชื่อเรียกของแร่เจ้าน้ำเงินหรือบอไล นะครับตามความเชื่อโบราณของไทยนะครับถือว่าเป็น โลหะแร่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับอันนี้คือที่มาของเงินยวงนะครับเพราะบางคนก็ไม่ทราบ และได้แร่นะครับความเป็นศักดิ์สิทธิ์จากเงินยวงแล้วยังไม่พอนะครับยังมีนี่พญานาค นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ ของความศักดิ์สิทธิ์อำนาจและความเจริญรุ่งเรืองนี่ครับเนื้อเงินยวงนะครับกับผมมีอยู่องค์สององค์นะครับเนื้อเงินยวง ตำแหน่งโค้ดเงินยวง โค้ดนะครับอยู่มุมล่างขวานะครับเลขกำกับอยู่มุมล่างซ้ายนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับกับผมก็ยังรับประกันแท้ตลอดชีพ นี่ครับให้ดูชัดๆลำดับต่อไปเรามาดูรายการเนื้อเงินดีกว่า เนื้อเงินที่ผมมีอยู่นะตอนนี้นะครับมีอยู่3เนื้อนะครับ เริ่มจาก เงินบริสุทธิ์นี่สวยๆวิ่งๆนะครับเงินบริสุทธิ์ สวยงามมาก นะครับ ด้านหลังนะครับตำแหน่งโค้ดเนื้อเงินบริสุทธิ์รู้สึกว่าเนื้อเงินนะครับ โค้ดจะสลับจากเนื้อธรรมดาเนี่ยโค้ดจะอยู่ทางซ้ายเนื้อเงินโค้ดจะมาอยู่ล่างขวาตัวเลขกำกับจะอยู่ล่างซ้ายนะครับอันนี้คือจะเป็นเนื้อเงิน สวยงามมากครับวิ่งๆเลยครับ นี่จะเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับลงยาพญานาคสีเขียวนะครับ จีวรหลวงปู่สีโอ้สีสวยงามมากลงยาเสือ สวยงามครับ ด้านหลังตำแหน่งเลขโค้ดนะครับมุมล่างขวานะครับเลขกำกับมุมล่างซ้ายนะครับ อีกอันหนึงนะครับที่เป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับสวยมากสวยมากๆเลย ครับ โค้ดเหมือนกันนะครับมุมล่างขวาครับเลขกำกับมุมล่างซ้ายนะครับ เปรียบเทียบนะครับระหว่างลงยาแดงกับลงยาน้ำเงินนะครับแม่สวยกินกันไม่แพ้กันนะครับ ต่างกันคือตรงพื้นแดงกับพื้นน้ำเงินครับใครถูกโฉลกสีไหนก็มานะครับสนใจทัก ID Line 0812829968 นะครับอาจารย์ป้อมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับมาบูชากันได้ กับผมช่วงนี้ก็ราคาเบาๆนะครับเบาๆสำหรับสายเสือนะครับสายพญานาคนะครับห้ามพลาด นะครับห้ามพลาดนะครับ วางใส่กล่องให้ชม นะครับใครเกิดปีเสือนะครับใครเกิดปีงูเล็กงูใหญ่นะครับ มาบูชานะครับ ครับเพราะว่าตามความเชื่อนะครับเขาบอกแล้วว่าสัญลักษณ์นะครับพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์อำนาจและความเจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล นะครับ สุดท้ายนี้นะครับท่านใดสนใจนะบูชาก็ทักหาผมได้นะครับแล้วก็ขอ บารมีนะครับหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับองค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานะครับ ดลบันดาลให้กับทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการนะครับให้มีทรัพย์มากมาย เพื่อจะได้นำไปสร้างทานบารมีตลอดกาลนานเถิดแล้วพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ID ไลน์ผมตามเบอร์นี้นะครับทักหาได้นะครับสวัสดีครับ